มีอะไรนะ Channel ในเมกาแมนถ้าไฟคือแรงกดดัน น้ำแข็งคือการควบคุม และลมคือการย้ายตำแหน่ง ดินและพลังหนัก คือธาตุของมวลและโครงสร้าง บอสสายนี้ไม่ได้ชนะด้วยความเร็ว แต่ชนะด้วยพื้นที่ ตำแหน่ง และแรงเฉื่อย พวกเขามักทำให้สนามขยับแตกเปลี่ยน หรือกลายเป็นกับดัก จากการโยนก้อนหินดิบๆ ไปทำให้โครงสร้างของด่านเป็นอาวุธ และนี่คือสายของเมกาแมน สายพลังดินสำหรับคลิปนี้ และมีตัวอะไรบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันเลยครับ ตัวที่หนึ่ง GutsMan จากเมกาแมนภาคที่หนึ่ง GutsMan คือภาพจำของพลังดิบในยุคเริ่มต้น ไม่ใช่แค่ตัวบอส แต่ทั้ง stage คือบทเรียนเรื่องแท่นที่เคลื่อนที่และการกะจังหวะ บอสนั้นมีพลังหนักและเปลี่ยนรูปแบบสนามได้ การต่อสู้ของ GutsMan ทำให้ผู้เล่นคิดเรื่องยืนตรงไหน หรือยิงยังไง นี่คือจุดเริ่มต้นแนวคิดว่าสนามนี้หนักหน่วงอย่างแน่นอน GutsMan วางรากฐานพลังหนักในเมกาแมนเท่ากับการควบคุมพื้นที่ ตัวที่สอง HardMan จากเมกาแมนภาคที่สาม HardMan คือการตีความหนักให้กลายเป็นแรงเฉื่อย เขาไม่ได้เคลื่อนที่เร็ว แต่ทุกก้าวมีน้ำหนัก และทุกการลงจอดมีผลต่อตำแหน่ง ความหนักเท่ากับจังหวะแน่นอน การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ผู้เล่นต้องคอยเคลื่อนที่และวางตำแหน่งดีๆ มากกว่าการเล็งยิงสวน เกมนี้สอนว่าความช้าบางครั้งก็เป็นอาวุธได้ HardMan ทำให้ความหนักกลายเป็นจังหวะของ fight ไม่ใช่แค่พลังโจมตี ตัวที่สาม StoneMan จากเมกาแมนภาคที่ห้า บอส StoneMan คือการเอาก้อนหินมาทั้งตัวและภาษาในการต่อสู้ ไฟของเขาเน้นรูปทรง พื้นที่และการแตกกระจาย หินเท่ากับรูปทรงที่ทรงพลัง ผู้เล่นต้องอ่านว่าพื้นที่ปลอดภัยอยู่ตรงไหนมากกว่ามองตัวบอส นี่คือช่วงที่รูปทรงของอาวุธเริ่มมีบทบาทเท่าๆกับพลังของมัน StoneMan ทำให้รู้ว่ารูปทรงกลายเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบการต่อสู้ครั้งนี้ ตัวที่ห้า Swordman จากเมกาแมนภาคที่ แปด บอส Swordman คือการผสมโครงสร้างเข้ากับรูปทรงของอาวุธ ร่างกายเปลี่ยนเป็นปราสาทเคลื่อนที่ ทำให้ไฟต์นี้รู้สึกว่าสถาปัตยกรรมคล้ายๆกับหุ่นยนต์ โครงสร้างของบอสตัวนี้เท่ากับตัวตนของบอส การโจมตีและการป้องกันเชื่อมต่อกัน ส่วนประกอบของร่างกาย นี่คือก้าวที่ทำให้ตัวบอสเองกลายเป็นสนามการต่อสู้ย่อมๆ Swordman ทำให้โครงสร้างไม่ใช่แค่ฉาก แต่เป็นตัวบอสทั้งตัว ตัวที่หก Blockman จากเมกาแมนภาค สิบเอ็ด บอส Blockman คือสรุปแนวคิดในบอสธาตุดินยุคใหม่ โครงสร้างไม่ได้เป็นแค่ฉาก แต่เป็นตัวบอส มันคือกลไกของการต่อสู้ บล็อกเท่ากับกติกาของสนาม ไฟต์นี้ต้องถามผู้เล่นว่าพื้นที่ปลอดภัยอยู่ตรงไหนตอนนี้ โครงสร้างถูกใช้เป็นภาษาของ gameplay การต่อสู้ครั้งนี้อย่างเต็มรูปแบบ Blockman ทำให้โครงสร้างกลายเป็นกติกาการต่อสู้ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ วิวัฒนาการของบอสดินเริ่มจาก GutsMan ที่ใช้พลังหนัก เปลี่ยนรูปสนาม HardMan ทำให้ความหนักกลายเป็นจังหวะ StoneMan ที่เอารูปทรงของภาษามาใช้ในการต่อสู้ SwordMan ที่เปลี่ยนตัวบอสให้เป็นโครงสร้าง และ BlockMan ที่ยกระดับโครงสร้างเป็นกติกาของ fight เราจะเห็นว่าดิน พลังหนัก โครงสร้างในเมกาแมนเดินทางจากพลังดิบๆ ไปสู่เครื่องมือออกแบบสนามและกติกาของเกมอย่างเต็มตัว นี่คือบอสสายดิน พลังหนัก และโครงสร้างในเมกาแมนภาคหลัก เอาละครับ ถ้าคุณชอบซีรีส์แบบนี้ รบกวนสนับสนุนเรากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ สำหรับซีรีส์นี้ สวัสดีครับ